ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ คือวันนี้ผมอยากจะมารีวิวตู้นอนบนรถไฟนะครับ โดยผมจะนั่งจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ไปยัง สถานีรถไฟปัตตานีนะครับ มาดูกันนะครับว่าตู้นอนจะมีสภาพยังไงนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีปัตตานีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังที่พักนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปการมารถไฟนอนกรุงเทพปัตตานีให้ฟังนะครับ ว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไง บรรยากาศด้านในคือดีมาก มีแอร์แล้วก็เตียงมี2ชั้น ตอนเราขึ้นไปแรกๆนะครับเขาจะให้เรานั่งนะครับ นั่งหันหน้าชนกันใครที่อายหน่อยก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมากดง่าย ๆ แล้วก็พอตอนกลางคืนนะครับหรือว่าผ่านไปหลายชั่วโมงบางทีก็ไม่ถึงกลางคืนหรอกพนักงานจะมาดึงเตียงลงมาเตียงชั้น2จะอยู่ติดกับข้างบนใช่ไหมเขาจะดึงลงมาแล้วก็ให้เราสามารถขึ้นไปนอนได้นะครับใครที่จองเตียงล่างก็จะแพงหน่อยประมาณ 900ถึง 1,000 บาทนะครับแต่ว่าผมจองเตียงบนรอบนี้ผมมาได้ตั๋วในราคา 782 บาทครับผมกรุงเทพปัตตานีนะครับแล้วก็รวมๆแล้วนะครับคือดีโอเคนะครับก็คือในตู้นี้นะครับจะมีปลั๊กชาร์จนะครับอาจจะไม่มีทั่วทุกที่นั่งนะครับมีแค่บางที่นั่งให้ชาร์จนะครับแต่ว่าเราสามารถเอาไปชาร์จได้ก็ไม่รับประกันนะครับว่าจะหายหรือไม่หายเมื่อคืนผมก็ชาร์จนะครับแต่ก็ไม่หายนะครับผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับผมแล้ว พ่อค้าแม่ค้ามีขึ้นมาขายตลอดเวลาครับตอนแรกนะครับที่เขาขึ้นมาเขาจะบอกว่าไม่มีเสบียงแล้วนะไม่มีเสบียงซื้อเก็บไว้ตุนไว้อะไรอย่างเงี้ย ทีแรกผมก็เชื่อแบบไม่มีเสบียงผมก็เลยซื้อข้าวไป2กล่องลุงบอกว่าไม่มีเสบียงแล้วเอาเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าอะไรพอผมซื้อมา2กล่องปุ๊บเท่านั้นแหละจอดที่นึงพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาอีกที่นึงพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาอีกคือ what เกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> แต่ก็เป็นประสบการณ์นะครับผมเพราะว่าผมมาครั้งแรกพอถึงหาดใหญ่ก็มีไก่ทอดหาดใหญ่ขึ้นมาขายอีกคือนับว่ามีขายตลอดทั้งทางเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าแบบคุณจะหิวจะอะไรนะครับแต่ว่าทางที่ดีนะครับผมก็อยากให้เตรียมของขึ้นมาเองมากกว่านะครับเพราะว่าของ ที่ขายบนรถไฟอาจจะแพงกว่าของที่เราซื้อมาเองนะครับผมแล้วก็รวมๆแล้วนะครับพนักงานบริการดีนะครับห้องน้ำจะเป็นรูนะครับเวลาเราเยี่ยวหรือฉี่ลงไปข้างล่างนะครับมันจะลงไปบนรางรถไฟอ่ะทุกคน แต่ว่าก็เป็นแบบนี้ทุกตู้เนาะก็ทำยังไงไม่ได้ แต่ก็ดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะเหมาะสมกับราคานะก็มาถึงปัตตานีแล้วผมก็ต่อรถเข้าตัวเมืองปัตตานีเลย ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าผมมาปัตตานีผมไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ที่ไหนน่าเที่ยวบ้างในปัตตานีน่ากลัวหรือเปล่า อยากให้ทุกคนกดดูคลิปที่ผมไปเที่ยวปัตตานีนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปชมนะครับ ทางช่องเที่ยวสุดเขตนะครับ ช่องนี้แหละครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบาย